ค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะแพรพลอยชลิดาสุทธิทศธรรมนะคะผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเต็มตัวแล้วค่ะ
ตัวแล้วเดี๋ยวก่อนได้หมายเลขอะไร
ได้หมายเลข17ค่ะ
หมายเลข17แพรพลอย
อ่า <laughs> ใช่เลย
เอ อเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
ไม่เป็นแบบคนไทยจริงเหรอขอบคุณมากเลยนะคะครึ่งคนครึ่งนางฟ้าเหรอ
เออเออ
<laughs> แซวแซวแซว
แซววันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกแบบมันเป็นความรู้สึกประหลาดมากเพราะว่าตอนแรกหนูก็ไม่ได้หวังว่าแบบจะที่หนึ่งแต่คือลึกๆอะมันก็อยากจะสู้ให้ได้แหละแต่ว่าพอกลางคันอะมันก็จะมี feel ที่แบบเราจะได้ไหมใช่
แค่แบบแค่เข้ารอบก็
ใช่แค่เข้ารอบก็รู้สึกว่าโอเคแค่เข้ารอบก็รู้สึกว่ายากแล้วเพราะว่าปีนี้คือผู้สมัครเยอะมากในกรุงเทพแล้วก็หลายๆคนนี่ก็คือเป็นสายแบบว่าสายประกวดสายเชี่ยวชาญมาเลยค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงแล้วเราคิดว่าเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยช่วงเก็บตัวนี่คะแนนเก็บตัวเยอะนะ
อา
โอ
ก็เดี๋ยวมีเวลาก็คือถึงกันยาที่เก็บตัวหนูก็ไปฝึกฝนแน่นอนทุกวันแล้วก็จะให้เห็นพัฒนาการเรื่อยๆค่ะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูมีพัฒนาการเรื่อยๆนะคะ
้ เออ เขา
อุ๊ย
คุณณวัฒน์กับคุณมอร์ฟีนอ่ะเขาดู 4B
อา
เออ 4B เรามีครบไหมเนี่ย
ค่ะครบนะก็ Body Beauty นะคะทุกคน Brain ก็อย่างที่คุณเห็นในการพูดการตอบคำถามแล้วก็ Business ก็มีเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่หลายๆอย่างที่หนูแบบพูดเก่งเพราะว่าหนูอะก็คือเป็นนักไลฟ์ขายของมาก่อนใช่เป็นสายขายของแล้วก็
Business อ๋อ เฮ้ย
ทำงานหนูทำมาหมดเลยก็คือมีทั้งเล่นละครหนังถ่ายแบบถ่ายซีรีส์ก็คือเคยหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์
ท่าเขาท่า
on air ช่วงปลายปีแต่ว่าเขายังไม่เปิดเผยอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงส่วนตัวนะตอนที่เขาให้ไลฟ์สดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขายได้กี่บาท
โอ้โฮก็หลักหมื่นใช่
หลักหมื่นเนาะเฮ้ยไม่ธรรมดา
<chuckles>
ไม่ธรรมดาว่ะโอเคอ้อนแม่แม่ให้เชียร์เราหน่อยเบอร์อะไรยังไงบอกไปเลย
อุ๊ย แพรพลอยเบอร์17นะคะยังไงฝากมาเข้าด้อมกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็คือด้อมไทยก็มีประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ยังอยากได้เพิ่มอีกแต่ว่าล่าสุดหนูมีด้อมฟิลิปปินส์
เอาเหรอ
ใช่งงมาก
ขับต่างชาติ
คือใช่เป็น feel แบบตกสายต่างชาติเผื่อบอสอยากจะแบบเปิดตลาดไปเนาะเอเชีย Southeast Asia ก็มีแฟนคลับฟิลิปปินส์แล้วสร้างด้อมให้แล้วแต่ว่าคนไทยก็ยังมาได้เรื่อยๆค่ะอยากให้มากันเยอะๆ
เนาะ ชื่อด้อมอะไรนะ
ชื่อด้อมแฮมสเตอร์แพรพลอย
แฮมเตอร์
แฮมสเตอร์
แฮมเตอร์หนูแฮมเตอร์แพรพลอย
ใช่ อาโอเค
พูดกับแฟนคลับ ต่างชาตินิดนึงทักทายทักทาย
For international health, thank you for support me and you will be my side. I'm so impressed. I'm so impressed. Thank you so much.
จะถามอะไรดีล่ะ ก็
อุ๊ยไม่ได้พูดนาน
อะไรนะ จะถามอะไรน้องเขาพูดไปแล้วพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปฝึกมาให้ smooth ให้ลื่นไหลกว่านี้อีกนิดนึงก็ฝึกทักทายเป็นภาษาฟิลิปปินส์ก็ได้ภาษาตากาล็อก
อา ได้ค่ะ ได้ อาอุ๊ยพูดได้นะ
เออ Mabuhay เออ
Mabuhay Salamat อา
Salamat นั่นมันอินโดนีเซียไหม
อ๋อเหรอเขาฟิลิปปินส์นะหนูเขาสอนหนู
Selamat malam อินโดนีเซียสวัสดีตอนเย็น
จริงเหรออ๋อ
ก็
แต่
Magandang
มากันดานกาเบ้
gabi ก็สวัสดีตอนเช้าภาษาฟิลิปปินส์
มีคำหนึ่งเขาสอนหนูจำแม่นเลยเปร่าแปลว่าเงิน
Pera
<chuckles> เหมาะมากใช่
Pasarela ไหม ถ้าเขาพูด pasarela แปลว่าการเดิน
อ๋อ
ถ้าเขาบอก pasarela walk แปลว่าเดินเดิน
สายฟิลิปปินส์ตัวจริงนะ
สายฟิลิปปินส์ตัวจริงเลยนะคะ
<chuckles> สร้างฟิลิปปินส์เตรียมสร้างด้อมให้ด้วย
พอยัง
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
สนับสนุนโดยกันแดดมหาดพริตตี้ซีเคร็ท